ซื้อ DR ดีกว่าซื้อหุ้นโดยตรงยังไง ในยุคที่นักลงทุนไทยเข้าถึงตลาดโลกง่ายขึ้น คำถามที่พบบ่อยคือ ควรซื้อ DR หรือหุ้นแม่โดยตรงดีกว่า DR Depositary Receipt เป็นตราสารที่อ้างอิงมูลค่าหุ้นต่างประเทศ และซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ไทย เช่น DR ที่อ้างอิงหุ้น เอ็น วี ดี เอ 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 พี แอล หรือ อี ที เอฟ ต่างประเทศ การเข้าใจข้อดีข้อเสียของ DR เทียบกับการซื้อหุ้นแม่โดยตรง จะช่วยให้คุณจัดพอร์ตได้เหมาะสม DR คืออะไร นิยาม DR คือเอกสารสิทธิที่ออกโดยธนาคารผู้รับฝาก เพื่อแทนสิทธิความเป็นเจ้าของหุ้นต่างประเทศ การซื้อขาย ซื้อขายได้เหมือนหุ้นไทย เช่น ในตลาดเซ็ตผ่านโบรกเกอร์ไทย แต่ราคาจะอ้างอิงหุ้นแม่ โดยปรับตามอัตราแลกเปลี่ยนและสัดส่วนการแปลง ข้อดีของ DR หนึ่ง. ความสะดวกและต้นทุนธุรกรรมต่ำ ซื้อขายเป็นบาทไทย ไม่ต้องเปิดบัญชีต่างประเทศหรือต่างสกุลเงิน ค่าคอมมิชชั่นมักจะต่ำกว่าการซื้อหุ้นแม่โดยตรง และไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมโอนเงินข้ามประเทศ การจัดการภาษีง่ายกว่า เพราะการซื้อขายและหักภาษีอยู่ภายใต้กฎหมายไทย สอง. ลดความซับซ้อนด้านภาษีและกฎเกณฑ์ ไม่ต้องยื่นภาษีต่างประเทศซ้ำซ้อน เช่น ภาษีเงินปันผลสหรัฐอาจจะถูกหักที่ต้นทาง แต่ DR บางส่วนจัดการให้ ไม่มีขั้นตอนกรอกแบบฟอร์ม ดับเบิลยู แปด เบน หรือจัดการภาษีหักณที่จ่ายข้ามประเทศ สาม. เข้าถึงหุ้นใหญ่และ อี ที เอฟ ระดับโลกได้ง่าย นักลงทุนรายย่อยที่มีเงินลงทุนไม่มาก ก็เข้าถึงหุ้นระดับโลก เช่น Apple Nvidia หรือ อี ที เอฟ อย่าง คิว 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 เอส พี วาย ได้ เหมาะกับผู้เริ่มต้นลงทุนต่างประเทศ แต่ยังไม่พร้อมรับความซับซ้อน สี่. สภาพคล่องในตลาดไทย ซื้อขายได้ในเวลาตลาดหุ้นไทย เช่น สิบนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทำให้สะดวกไม่ต้องตื่นมาซื้อขายตามเวลาสหรัฐ ข้อเสียหรือความเสี่ยงของ DR หนึ่ง. ขาดความยืดหยุ่นบางประการ ซื้อขายได้เฉพาะเวลาตลาดไทย ต่างจากหุ้นแม่ที่ซื้อขายตามเวลาตลาดต้นทาง การเข้าถึงสิทธิออกเสียงในผู้ถือหุ้น อาจจำกัดหรือไม่มี สอง. ความคลาดเคลื่อนของราคา ราคา DR อ้างอิงหุ้นแม่ผ่านอัตราแลกเปลี่ยนและสัดส่วนการแปลง อาจมีส่วนต่างเล็กน้อย เวลามีเหตุการณ์ราคาหุ้นแม่ผันผวนมากระหว่างตลาดปิดในไทย คุณอาจซื้อขายล่าช้าเมื่อเทียบกับนักลงทุนต่างประเทศ สาม. ปันผลและภาษี ปันผลอาจถูกหักภาษีซ้ำซ้อน หรือมีค่าธรรมเนียมบริหารจัดการก่อนโอนเข้าผู้ถือ DR ผลตอบแทนสุทธิจากเงินปันผลอาจน้อยกว่าการถือหุ้นแม่โดยตรง กรณีที่ DR อาจดีกว่า นักลงทุนใหม่ที่ยังไม่สะดวกเปิดบัญชีต่างประเทศ หรือจัดการภาษีซับซ้อน ผู้ลงทุนรายย่อยที่ต้องการลงทุนจำนวนไม่มาก และควบคุมค่าธรรมเนียม ผู้ต้องการลงทุนระยะกลางถึงยาว ในหุ้นหรือ อี ที เอฟ ต่างประเทศ โดยไม่สนใจเทรดตามข่าวระหว่างวัน กรณีที่หุ้นแม่โดยตรงอาจเหมาะกว่า นักลงทุนที่ต้องการสิทธิผู้ถือหุ้นเต็มรูปแบบ เช่น การโหวตเข้าร่วมประชุมผู้ถือหุ้น นักลงทุนเชิงกลยุทธ์หรือเทรดเดอร์ระยะสั้น ที่ต้องการเทรดตามข่าวเรียลไทม์ในตลาดต้นทาง ผู้ลงทุนรายใหญ่ที่ค่าธรรมเนียมและภาษีต่างประเทศไม่เป็นอุปสรรค สรุปแล้ว DR เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับนักลงทุนไทย ที่ต้องการความง่าย สะดวก และต้นทุนต่ำในการลงทุนต่างประเทศ โดยไม่ต้องยุ่งยากกับบัญชีโบรกเกอร์ต่างประเทศ หรือกฎภาษีซับซ้อน แต่ถ้าคุณต้องการความยืดหยุ่นสูงสุด และสิทธิผู้ถือหุ้นเต็มรูปแบบ หุ้นแม่โดยตรงก็ยังคงเป็นทางเลือกหลัก สุดท้ายนี้ ก่อนลงทุนควรตรวจสอบรายละเอียด DR แต่ละตัว เช่น สัดส่วนการแปลง ค่าธรรมเนียม และวิธีจัดการปันผลของธนาคารผู้รับฝาก เพื่อให้เข้าใจต้นทุนจริงและความ